โอ้ so beautiful pink cake ว้าว อะไรลูกเอาอะไรซี่เอาอะไรอ้าวอ่ะ The big one is for เจเจ The yellow one small one for C โอ้ ครับ อืม กาย นี่เด็กๆป๊ามีอีกดูนี่ว้าว
ไม่ติดกันเลยเอาไปให้หมดเลย
ว้า ว ว้า ว ให้หมดเลยเหรอลูก
ไม่ใช่แล้วก็เอาแอนิมอลไปด้วยไม่ต้องเอาถุง เอาให้สิบเลย
เอาให้สิบเลยเอาให้หมดเลย
จีวาฟ
จีราฟมาด้วยเหรอ
เอา
ไอจีราฟด้วยเหรอ จีราฟ จีราฟด้วยเหรออ่ะจีราฟด้วยโอ้โห โอ้สี่ สี่ อ่ะ
จีวาฟเดินตรงน้ำอยู่
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะฮะโอ้จีราฟเดินในน้ำด้วย
แล้วก็
ฮะ ฮะจีราฟเดินในน้ำด้วย ซี่ไปจะแก่ถือไม้เท้า ไม้สาทางนี้ หมีมีหมีด้วยลูก
มีจีวาฟเดินอยู่
<laughs> แบ่งน้องเล่นด้วยเลยลูกแบ่งน้องเล่นด้วยน่าซี่เอาช้างนะลูกช้างนี่ช้างอยู่นี่ไงนี่ไงช้างอยู่นี่ลูกนี่ซี่ ซี่ช้างอยู่นี่นี่ช้างจุ้มจุ้มจุ้มช้างว่ายน้ำดูดิซี่ช้างว่ายน้ำอยู่น่ะ ว้าว
ดูที่น้ำไหลออกมาด้วย
น้ำไหลไม่ใช่น้ำลายน้ำไหล น้ำไหลออกมาด้วย อือ หมดแล้วลูกเอาอะไรอ่ะน้องจะหาไม้สีส้มมาสิ ฮะพี่น้องจะหาไม้สีส้มใช่ไหม
นี่ไง
โอ้โห
ไม่มีหมาสีส้ม
ไม้ไม้สีส้มชิวันเลดี้สติ๊ก น้องจะเอาสีส้มไม่เอาให้น้องลูกเดี๋ยวน้องตีเล่นไปมา น้ำแค่นี้พอสองคนเอาเติมน้ำอีกไหมลูกเจ๊เติมน้ำอีกไหมคะ ไม่เอาเหรอทำไมอ่ะลูก
น้ำให้ถึงนี่เดี๋ยวน้องจมน้ำนะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวน้องจมน้ำเหรอคะ
ใช่แต่น้องหายใจไม่ออกนะ
โอ้ โหบอลไปนู่นละซี่ ซี่ระวังล้มนะ วิ่งอ่ะ มีความสุข เอาซี่โอ้โอ้โอ้ ล้างหน้าละ เช้ามายังไม่ได้อาบน้ำเลยสองสาว รอเล่นน้ำ โอ้ยเจ๊เจ๊ชุดใส่พอดีเลยลูกลดน้ำหนักแล้ว น้ำหนักลดไปหนึ่งกิโลครับ จากการหยุดนมกลางคืนใช่ไหมลูก หยุดนมกลางคืน
ออซี่กินนมกล่องแล้วออซี่กินออซี่กินนมขวด
เอาจริงกินนมกล่อง เอาซี่กินนมขวดเอาซี่ยังยังกินนมขวดอยู่เอาซี่ยังหยุดไม่ได้
ดู
yes โอ้ซี่ไล่จับบอล
Daddy, look. Oi! What? What? What?
ฮะ
Want to fall for you, and I want to bring.
โอเค โอเค thank you
What this one?
อือฮะ
What this one?
สีเหลืองโอ้เสียงอะไรอะซี่เสียงเครื่องบิน
Airplane!
เออ airplane
Airplane อยู่ไหน
ซี่เดี๋ยวล้มนะเดี๋ยวล้มหลุดไปตรงนู้นนะลูก
เอาจะอยากจะเอาพิมพ์พีชเอง
เสิร์ฟเหรอเขาซิเสิร์ฟเหรอคะฮะได้ยินเสียงไหมเสียงเครื่องบินลูก
And what is that?
อ่ะฮะ
I'm only pink for me.
อือฮะเอาแล้วซีได้ไม้แล้วซีได้ไม้แล้วเย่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 โอ้โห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 ซี่โอ้นู่นเดี๋ยวก็เดี๋ยวล้มนะสิเจก็ง่วนกับการเก็บบอลนั่นเฮ้ยตีเจเอ้ยอืมซี่ไม่เอาลูกเอาไม้มาให้ป๋าเลยงั้นนะเอ๊ะเกเรเกเรอย่าอย่าไม่เอามานี่เลยเกเรทำเจ้ทำไมโอเคเจ้เขาเป็นคนไม่ทำน้องครับเวลาน้องแกล้งก็ก็ปล่อยได้แต่ดุได้แต่ดุเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะตีเลยแต่ไม่ตีหรอกผู้หญิงจ๋าคนนี้เล่นน้ำไม่เปียกหรอก <laughs> เล่นน้ำเดี๋ยวจะเปียกเปียกแค่ท่อนล่างฮะเจเจซีจ๋าอู้ซีเติมน้ำเหรอคะ And then you need more animal? We have the stingray in the bathroom.
No, I don't need the stingray.
You don't need a stingray, why?
Because I had the peach.
Oh, you have the pink ball, lots of pink ball, right? Wow, what what are you doing, honey?
I made it a peach.
The pink, you want a pink cake, right? You're making the pink pink cake. Oh, so beautiful, pink cake. Wow.
And put it in the oven.
Huh?
Where's the oven? มันคือเตาอบ
Oven. Oven. Yes, oven.
Where is the oven?
You have to make imagination. Put it on. ลูกวางบนบนน้ำเนี่ย ดูดิมันจะลอยไหมลูกลองวางดิ ลอยไหม
ไม่ลอย
ลองดู let's try เห็นไหมลอยป่ะมันมีบอลอยู่ข้างล่าง เอาวางใหม่วางใหม่ มันลอยลูก มันลอย นี่มาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวซี่ เดี๋ยวซี่ เห็นไหมลอยไหมลอย it's float it's float
And Ding.
อ่า Yeah, put it on the water again. It can float. ไง float pink cake.
What this is the open. It's water.
Oven, yeah, the oven นะอ่ะอ่ะอ่ะสิแย่งของพี่อีกแล้วไม่ใช่เรามีอีกอันหนึ่งอ่ะอันเนี้ยไอจานบินบินเนี่ยเรามีอันหนึ่งไม่ใช่เหรอลูกอยู่ไหนอ่ะแต่ไปเอามาให้น้องเล่นจะไม่ต้องแย่งหนูนู่นนะ The other pink is behind you, in front of you. ข้างหน้าลูกข้างหน้าเห็นไหมโอเคซี่ซี่ตัวป่วนพี่
I said orange ball too.
อ๋อ yeah, pick it. เดี๋ยวป๊าไปหาจานนี้มาให้น้องก่อนน้องจะได้ไม่แย่งหนูเล่นเว้ยหัวเปียกแล้ว <laughs>
เอาที่หัวไม่เปียก
ใช่
ดูไทยเอาตินด้วย
นี่เหรอคะโอ้ pink pink cake ดูน้องดิน้องเล่นน้ำใหญ่เลย
เอ้ยอยู่
โอ้โหไม่กินนะลูกซี่เล่นได้แต่ห้ามกินนะ
เอ้ย
บาย <laughs> Pink pink cake เออโหโหสนุกใหญ่ซี่สนุกโอ้โหโอ้โหโอ้โหตักน้ำรดหัวตัวเองสนุกใหญ่เอาเอาเจก็หนีเจกลัวเปียก giraffe พูดก่อนลูก giraffe ซี่พูดก่อน giraffe อืมโอ้โหนะตุนตังโอ้โหโอ้โหเปลี่ยนละเปลี่ยนเป็น giraffe แล้วเปลี่ยนเป็น giraffe แล้วนะตุนตังอ่ะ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 สนุกใหญ่สนุกไหมคะลูกสนุกไหมคะสนุกไหมคะซี่
One, two,
อาชีสนุกไหมคะ
five.
สนุกใหญ่สนุกไหมคะลูกสนุกไหมคะสนุกไหมคะซี่
One, two,
อาชีสนุกไหมคะ
five, six, seven.
ไหนอาชิน
One, two, three, four, five, six, seven, seven.
Sure, you have seven. Yes, actually you have eight.
One, one, two, three, four, five, six, seven.
Eight. The eight is over there. One more.
Eight, how about nine?
Nine is over there. Far away.
Daddy, go! Daddy, go get me.
Yeah, pick it. Now you have nine.
One, oh.
Can you count it?
One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
โอเค
nine.
เก่งมาก Can you count in Chinese? Can Can you count in Chinese?
Oh, E, 一二三四五六七八九十。
เนี่ยจะเจียวหรือเปล่า
一二三四五六七八九。
เจียวชัดอ่าฮะโอเคไปซี่พอแล้วลูกพอแล้วน้องพอแล้วเดี๋ยวเย็นค่อยเล่นใหม่นะคะ
มาติ้งยังไม่พอ
ออตินก็อีกให้อีกสองนาทีโอเคไหมคะ
อ๋อให้
โอเคอ่ะซี่อ่ะซี่ bye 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 ไปแล้วเร็วอ่าเจ bye bye ก่อน bye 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 น้อง